สวัสดีครับทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่อง บอส ธันเดอร์ Channel อีกแล้วนะครับวันนี้นะครับวันเสาร์ที่ 11 กันยายนนะครับพ.ศ. 2564 นะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ วันนี้นะครับถือว่า นะครับหลังจากพักเบรกทีมชาติกลับมานะครับพรีเมียร์ลีกวันนี้มีเตะกันโอ้โหเยอะมากเลยนะครับเตะกันทั้งลีกใหญ่ทั่วยุโรปเลยนะครับวันนี้
วันนี้นะครับ
ผมยกมา1คู่นะครับผมจะมาพรีวิวก่อนเกมนะครับจะเริ่มในค่ำคืนนี้นะครับซึ่งเป็นคู่ระหว่าง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของนิวคาสเซิลนะครับสาลิกาดงนั่นเองนะครับผม วันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คความพร้อมของทั้งสองทีมนะครับ วันนี้นะครับลูกทีมของเลโอนาโซชานะครับเอาเป็นทางเจ้าบ้านก่อนนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับวันนี้ ถือว่า มีความพร้อมค่อนข้างมากนะครับ ทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผู้เล่นที่บาดเจ็บก็จะขาดไปที่คาดว่าจะไม่ได้ลงสนามแน่นอนนะครับในค่ำคืนนี้จะมีมาคัสแรดฟอร์ดนะครับซึ่ง หายจากอาการบาดเจ็บมานะครับผ่าตัด หัวไหล่นะครับยังหายไม่ดีนะครับแล้วก็สกอตแม็กโทมินีนะครับเพิ่งหายมาอเล็กเตลิสนะครับฟิลโจนแล้วก็ เจอรอนซานโชต้องเช็คฟิตนะครับเจ็บมาจากทีมชาตินะครับต้องลุ้นเช็คฟิตถึงนาทีสุดท้ายนะครับว่าจะไหวหรือเปล่านะครับ แล้วก็ในกรณีของเฟสนะครับถ้าเกิดตามข่าวนะครับตอนนี้คือไม่โดนแบนแล้วนะครับตอนนี้ ฟีฟ่ายกเลิกนะครับตรงนั้นไป ทางด้านของ ความพร้อมของนิวคาสเซิลกันบ้างนะครับผู้เล่นบาดเจ็บของนิวคาสเซิลนะครับตัวหลักๆนะครับก็จะมีคาลัมวิลสันนะครับดาวยิงนะครับต้องเช็คฟิตนะครับแล้วก็ ผู้รักษาประตูมือหนึ่งนะครับอย่างดูวับก้านะครับตอนนี้นิวคาสเซิลมีปัญหาผู้เล่นอาการบาดเจ็บเยอะมากนะครับกองกลางตัวเก่าอย่าง โจโจเชลวี่นะครับเนี่ยครับมี อย่างที่คาดว่าจะไม่ลงสนามตัวเก่งอีกหนึ่งคนนะครับก็คือมาร์คอาร์เมรอนนะครับ ตัวที่ทำเกมถือว่าเป็นตัวเก่งของนิวคาสเซิลเลยก็ว่าได้นะครับ นี่นะครับ สำหรับวันนี้นะครับแมนยูนะครับถือว่า มีความพร้อมค่อนข้างมากนะครับแล้วก็กำลังใจสภาพทีมในห้องแต่งตัวนะครับหลังจากได้ CR7 พี่โดของเรากลับมานะครับถือว่ามีความพร้อมแล้วก็มีความเป็นผู้นำ
เดี๋ยวเรามาดูนะครับ
ค่อนข้างสูง 11 ผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามในค่ำคืนนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูทางด้านของ เจ้าบ้านนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับมาในระบบเก่งนะครับ 4-2-3-1 นะครับผู้รักษาประตูเป็นดาวิดเดกานะครับแบ็กซ้ายลุคชอนะครับคู่เซนเตอร์เป็น คู่เดิมนะครับจากนัดที่แล้วนะครับเป็นแฮร์รี่แม็กไวร์กัปตันทีมนะครับยืนคู่กับ ราฟาเอลวารานนะครับแบ็กขวาเป็นอารอนวานบิซาก้านะครับทีนี้นะครับเรามาดูตรงกลางของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับมีปัญหานะครับเพราะว่า เรายังไม่แน่ใจนะครับว่าเฟสจะโดนแบนตามที่ ทีมชาติบราซิลได้เรียกร้องจากฟีฟ่าหรือเปล่าว่า นักเตะไม่ไปช่วยชาตินะครับก็เลยจะโดนแบน5วันนะครับซึ่งจะส่งผลกระทบให้เฟสลงสนามไม่ได้นะครับแต่ถ้าข่าวล่าสุดออกมาว่าเหมือนนักเตะจะไม่โดนแบนแล้วนะครับ ถ้าผมคิดว่านะครับถ้าเฟสไม่โดนแบน น่าจะเป็น เฟสยืนคู่กับเนมันยามาติดนะครับแต่ถ้าเฟสโดนแบนนะครับก็น่าจะเป็นตามนี้นะครับดอนนี่ฟานเดเบกยืนคู่กับ เนมันยามาติดนะครับฟานเดเบกจะได้โอกาสลงสนามนะครับเป็นนัดแรกในฤดูกาลนี้นะครับส่วนตรงกลางนะครับจะมีบรูโน่ เฟร์นันเดสนะครับทำเกมเป็นผู้เล่นหมายเลข10ของทีมนะครับ แล้วก็ฝั่งซ้ายนะครับจะขยับพอบ็อกบาร์นะครับขึ้นไปยืน นะครับแล้วก็ ฝั่งขวานะครับจะเป็นเมสันกรีนวูดนะครับแล้วก็อันนี้ครับหน้าเป้านะครับวันนี้ต้องมาดูกันว่า CR7 นะครับพี่โดของเรานะครับจะเปิดตัว ลงนัดแรกกับสโมสรได้หรือเปล่านะครับวันนี้ต้องมาลุ้นกันว่าโซชาจะจัดผู้เล่นยังไงนะครับแต่นี่ก็คือผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามคร่าวๆนะครับทางด้านของผู้มาเยือนนะครับ ผู้รักษาประตูนะครับต้องใช้ผู้รักษาประตูมือ3นะครับ วูดแมนนี่ถือว่าเป็นผู้รักษาประตูดาวรุ่งนะครับขึ้นมานะครับ จะใช้ระบบ 3-5-2 นะครับต้องมาเน้นรับก่อนนะครับมาเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงนี้แล้วก็เป็นผู้มาเยือนด้วยนะครับ ด้านหลังก็จะมี ฟาบินแชร์นะครับเฟอร์นันเดสนะครับแดนกลางก็จะมีนี่ครับอย่าง ดาวรุ่งบิลล็อกอย่างนี้ครับซื้อขาดมาจากอาร์เซนอลนะครับฟอร์มดีจากฤดูกาลที่แล้วนะครับ ลองสตาฟนะครับ ตัวความหวังในแดนหน้าที่พอจะ ฟัดพอเหวี่ยงกับ แนวรับของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้นะครับก็จะมีโจลิงตันนะครับแล้วก็ ตัวพิวอย่างอเลงแซงแม็กซิแมงนะครับตัวนี้ถือว่า แนวรับของแมนยูจะประมาทไม่ได้นะครับตัวนี้ นี่ก็เป็นผู้เล่น 11 ผู้เล่นตัวจริงของทั้งสองทีมนะครับที่คาดว่าจะลงสนามในค่ำคืนนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องไปรอลุ้นนะครับ สโมสรประกาศอย่างเป็นทางการก่อนเกมการแข่งขัน1ชั่วโมงนะครับ นี่ครับ สำหรับ ทัศนะในค่ำคืนนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาฟันธงกันเลยนะครับ ทัศนะการฟันธงในค่ำคืนนี้นะครับสำหรับผมนะครับ ส่วนตัวแล้วนะครับผมคิดว่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับถือว่า full team ค่อนข้าง full team แต่ยังไม่ 100% นะครับเพราะว่ายังขาด อย่างนักเตะตัวหลักอย่างฤดูกาลที่แล้วอย่างสกอตต์แม็กโทมินีนะครับแล้วก็มาคัสแรดฟอร์ดนะครับซึ่งมีปัญหาการบาดเจ็บรบกวนมาต่อเนื่องนะครับก็ถือว่าปิดโอกาสการลงสนามไปนะครับ แต่โดยรวมก็ถือว่าผู้เล่นของแมนยูนะครับโดย ปัจจัยสำคัญเลยก็คือการที่มีโรนัลโดกลับมานะครับคือนักเตะทุกคนต้อง กระเฮียมกระหือรือนะครับที่อยากจะเอาชนะแน่นอนนะครับในค่ำคืนนี้เล่นในบ้านด้วยครับเปิดบ้านโอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับทางด้านของ นิวคาสเซิล จากที่ผมดูฟอร์มมา 2-3 นัดแรกนะครับก็ถือว่าเสียบอลค่อนข้างง่ายนะครับแดนกลาง แล้วก็จะไปพึ่งทางอเลงแซงแม็กซิแมงส่วนมาก เป็นซะส่วนมากนะครับแล้วก็คาลัมวิลสันก็ยังต้องลุ้นว่าจะได้ลงสนามหรือเปล่านะครับ ตัวนี้ถือว่าถ้า มีแค่อเลงแซงแม็กซิแมงตัวเดียวไม่มีคาลัมวิลสันก็จะไม่มีตัวที่มาคอยสนับสนุนกันนะครับ แล้วก็แดนหลังก็ถือว่าขาดตัวหลักพอสมควรนะครับแล้วก็จุดสำคัญอีกจุดหนึ่งของนิวคาสเซิลก็คือ บูอัฟกานะครับผู้รักษาประตูมือหนึ่งถือว่า เป็นอาการบาดเจ็บ มีอาการบาดเจ็บรบกวนนะครับแล้วก็ต้องใช้ผู้รักษาประตูมือ3ผมว่ามีผลกระทบอย่างแน่นอนนะครับ วันนี้แมนยูนะครับต้องเก็บ3แต้มให้ได้เท่านั้นนะครับถึงจะมีโอกาสขึ้นไปเบียดลุ้นแชมป์ในฤดูกาลนี้ ผมคิดว่าวันนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเก็บ3แต้มได้ค่อนข้าง ไม่ยากนะครับผมคิดว่าจะยิงขาด นะครับ2ประตูมีแน่นะครับลุ้นลูก3นะครับวันนี้ผมไม่เลือกเชียร์ไปที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับวันนี้ จะ3แต้มแน่นอนนะครับ2ประตูมีแน่ลุ้นลูก3ครับเลือกเชียร์ไปที่ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับวันนี้ นี่ครับ3แต้มแน่นอนครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณ ทุกท่านที่รับชมนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกด Subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปเลยครับเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ